สำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตบรรยากาศตามหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ต่างๆทั้งรอบนอกและภายในเทศบาลนครภูเก็ตค่อนข้างเงียบเหงาค่ะเพราะมีประชาชนทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเรื่อยๆแต่ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ สิบเจ็ด บ้านแหลมตุ๊กแกตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเป็นไปอย่างคึกคัก
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะดิฉันมายืนอยู่ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ สิบเจ็ด บ้านแหลมตุ๊กแกค่ะซึ่งการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันนี้นะคะชาวไทยใหม่ทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเรียกว่าบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งนี้เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งอื่นๆค่อนข้างเงียบเหงาเนื่องจากมีประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันเรื่อยๆแต่การเลือกตั้งนายกอบจ.ภูเก็ตที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ สิบเจ็ด บ้านแหลมตุ๊กแกซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยใหม่ปรากฏว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีชาวไทยใหม่ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าโดยต้องเข้าคิวเลือกตั้งเป็นแถวยาวเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้มีการเลือกตั้งนายกอบจไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราลงมาสัมภาษณ์ความรู้สึกและก็สิ่งที่ชาวบ้านต้องการนะคะว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งไปแล้วสิ่งแรกที่อยากจะเห็นการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตคือเรื่องอะไรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงคะเรื่องแรกที่อยากจะให้ทางอบจเข้ามาพัฒนานี่คือเรื่องอะไรคะ
อืมด้านขยะ ด้านเอ่อด้านขยะมันก็ ทั้งก็ไม่พอ ไม่พอที่จะใส่ขยะ อ่าแล้วก็ ถ้าว่าเป็นด้านที่ชาวบ้านเดือดร้อนก็มีหน้ากำแพงหน้าบ้าน ที่ว่าเดือดร้อนมากตอนนี้เพราะว่าบางบางสิ่งบางทีลมมันจะมรเกิดมรสุมมันจะ ทำให้ให้เคลื่อนพังพอเคลื่อนพังทีนี้ ชาวบ้านจะไม่มีที่อยู่ แล้วก็เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่อง เข้าปะทางเข้าสุสาน ช่วยยังให้ก็ได้ให้ทาง นายกอบจ ช่วย ให้เปิดทางเป็นทางการแต่แต่ทำ จะได้ทำถนน ให้ ให้ให้ดี มันถนนมันแคบเลยครับมัน มันเหล็กเลยมัน บางบางทีมันเปิดเปิดเลยปิดเปิดเลยปิดแต่ว่ามาช่วงหลังนี้เขาเขาเปิด เขาเปิดเอาไว้กุญแจเขาไม่ได้ล็อกแต่คนคนเขาล็อกกุญแจมันไม่สะดวกกับชาวบ้าน
นโยบายแรกที่อยากจะให้นายกเขาเข้ามาพัฒนาเป็นอันดับแรกเลยคือเรื่องอะไรคะ
ก็ถ้าในหมู่บ้านแหลมตุ๊กแกตอนนี้ที่เป็นอยู่นะคะ อย่างแรกที่อยากให้พัฒนาก็คือกำแพงของที่เขาทำไว้เมื่อก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะทำจะทำกำแพงที่ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนทุกที่ที่เขาทำกันนะคะ เพราะว่ากำแพงที่เขาสร้างมาเนี่ยยังไม่ทันสามเดือนเลย มันก็พังไปแล้ว ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่อื่นทำไมเขาสร้างมันถึงอยู่ได้ เป็นสิบสิบปี
หมายถึงกำแพงกันคลื่น
ค่ะ
สำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.ภูเก็ตในครั้งนี้มีผู้สมัครจำนวนสองคน คือนายไพบูลย์อุปติสิงห์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตผู้สมัครหมายเลขหนึ่งและนายชยศวิสาทพงศ์ผู้สมัครหมายเลขสองปรากฏว่าการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาปิดหีบบัตรเลือกตั้งปรากฏว่าบรรยากาศการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นไปด้วยความเงียบเหงามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่อนข้างบางตา
ครับตั้งแต่เปิดหีบแปดโมงเช้านะครับผมก็ได้ออกไปตรวจแล้วก็เจอกับผู้แทนของกกต.กลางได้มาตรวจเยี่ยมเหมือนกันแล้วก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้ว การเปิดหีบนี้เรียบร้อยดีแล้วก็แต่ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ยังน้อยอยู่ณขณะนี้จนถึงเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนี่รู้สึกว่าบางหน่วยยังไม่ไม่ถึงร้อยคนนะเขาคาดว่าไม่ไม่แน่ว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับว่าเราตั้งเป้าไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แต่ว่าช่วงบ่ายได้สอบถามหลายๆหน่วยแล้วปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ออกมาใช้ช่วงบ่ายกันแต่คิดว่า ไม่น่าจะเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมผมคาดเดาเอาเองนะครับว่าเพราะว่าดูแล้วเงียบๆอยู่ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ มีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็ก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่า ก็วัดจากผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ครับว่าผู้ได้คะแนนสูงสุดก็ได้เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งนะครับ
ขณะที่ประชาชนชาวภูเก็ตตั้งความหวังกับผู้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ภูเก็ตส่วนใหญ่อยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดและส่งเสริมคุณภาพด้านการศึกษาแก่นักเรียนนอกพื้นที่มากขึ้นเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษารับประชาคมอาเซียน
ก็ สำหรับตอนนี้สำหรับจังหวัดภูเก็ตเองเรื่องที่มีปัญหาหนักอยู่ก็คือเรื่องของการจราจรเพราะถ้าเราสังเกตดูว่าช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยปัญหาการจราจรในตัวเมืองภูเก็ต จะติดมากตอนนี้ไม่ไม่เฉพาะจุดและอาจจะ หลายๆจุดติดพร้อมกันนะไล่ตั้งแต่ทางเข้าสนามบินมาถึง ในเมืองเลยอันนี้ก็ก็จะเป็นปัญหาแรกที่อยากจะให้ ท่านที่ได้รับเลือก เข้าไปนั่งเป็นผู้บริหารของอบจเนี่ยได้ได้หยิบประเด็นนี้ขึ้นมา เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ให้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆที่สามารถทำได้ แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังให้ชาวภูเก็ต ได้ ได้มีสภาพการจราจรที่ดีขึ้น ครับ
เรื่องการศึกษานะคะถือว่าเป็นการพัฒนาคนตรงนี้ก็อยากให้ดูแล เรื่องการศึกษาโดยการที่ งบประมาณเนี่ยน่าจะลงไปที่การศึกษาโดยตรงนะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.ภูเก็ตในครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หกหมื่นแปด ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบหก คน มีบัตรเสียจำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ใบ คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสองหนึ่ง และบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ใบ คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่นายไพบูลย์อุปติสิงห์คะแนนนำได้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน และนายชยศวิสาทพงศ์ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คะแนน ด้านนายไพบูลย์อุปติสิงห์ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวภายหลังการเลือกตั้งว่าจากการลงพื้นที่พบปะกับประชาชนในพื้นที่พบว่าจังหวัดภูเก็ตยังมีปัญหาอีกมากมายที่รอการแก้ไขซึ่งการทำงานจะเน้นการประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆที่ประชาชนนำเสนอมาทั้งปัญหาเรื่องของการจราจรเรื่องของความไม่สะดวกในการสัญจรไปมาโดยจะประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนโดยบรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจ.ภูเก็ตในครั้งนี้โดยภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือพบการร้องเรียนแต่อย่างใด
จะใช้ในการ ทำงานนะครับในสมัยต่อไปนะครับที่จะถึงนี้นะครับก็ จะเป็นสิ่งเป็นประโยชน์นะครับว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยที่เดือดร้อนนะครับเรื่องการประสานงาน ในเรื่องต่างๆนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องของปัญหาน้ำนะครับปัญหาจราจรนะครับความไม่สะดวกต่างๆเนี่ยจะต้องมีการ ประสานงานนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนงานของอบจเองเรื่องของนโยบายต่างๆที่ได้ทำนั้นที่ให้นโยบายนั้นก็คิดว่าจะรีบทำเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากนะครับโดยเฉพาะงานโรงพยาบาล นะครับที่จะต้องมีการเพิ่ม แพทย์พยาบาลนะครับเพื่อจะรองรับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตเราครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้บริหารก็จะต้องรับฟังเสียงสะท้อนและความต้องการของประชาชนสันติสุขชูกลิ่นถ่ายภาพดวงพรสุเดนทีมข่าวซิตี้นิวรายงาน